ผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อวานนี้ฮือฮากันก็คือมาริโอ้ เมาเร่อนะครับ การตรวจเลือกทหารของมาริโอ ที่โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาอ่อนนุชหกสิบเจ็ดเขตประเวศ พระเอกพันล้านนะครับพี่มากพระโขนงมาริโอ้ เมาเร่อ และก็รวมถึง พระเอกละครของช่องสามของเรานี่แหละรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน เดินทางมาหลังจากที่หมดเวลาผ่อนผันแล้วนะครับเจ้าตัวอายุหกสิบหกปีอ่ะยี่สิบหกปี มาริโอใช้สิทธิ์ในการจับใบดำใบแดงนะครับ บรรยากาศก็คึกคักเหลือเกินเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ผู้คนมากมายรวมถึงสื่อสารมวลชน
แฟนคลับก็มากันเต็มเลยนะคะ รุมถ่ายรูปค่ะ ให้กำลังใจนะคะ และนี่แหละค่ะฮือฮาเป็นอย่างยิ่งเมื่อคุณมาริโอถอดเสื้อเพื่อที่จะตรวจร่างกาย จัดอยู่ในกลุ่มพวกที่หนึ่งนะคะ ก็คือร่างกายสมบูรณ์ดีค่ะ
การตรวจเลือกของเขตประเวศนั้นมีทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบเอ็ดคน ต้องการทหารกองเกินจากเขตประเวศเข้ารับราชการเก้าสิบสี่คน
มีผู้สมัคร เจ็ดสิบสาม คน
เหลือใบแดงให้ลุ้นจับสลากยี่สิบเอ็ดใบคนเข้าจับสลากใบดำใบแดงหนึ่งร้อยแปดสิบก็แปลว่าหนึ่งต่อเก้า
ค่ะ
ลุ้นกันหนึ่งต่อเก้าต้องการยี่สิบเอ็ด
อืม
มีคนมาจับใบดำใบแดงหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
รอจนเย็นเลยนะ โซเชียลดูมันจะมีการรายงานสดแบบ real time ด้วย
ใช่
real time เลยนะฮะ
แบบวินาทีต่อวินาทีเลย
เพราะฮือฮาตั้งแต่ถอดเสื้อ
ค่ะ
ตรวจวัดรอบอก จนกระทั่งช่วงเย็น มาริโอก็จับใบดำใบแดงสีหน้า ตื่นเต้นเล็กน้อย แฟนคลับมารอลุ้นผลอย่างที่เห็นส่งเสียงเชียร์ ให้พระเอกของเราเนี่ยจับได้ใบดำ นี่สื่อมาเป็นกองทัพเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เจ้าตัวบอกว่ายังไงน้องแบงค์
บอกว่าตื่นเต้นค่ะ ตั้งใจจะมาลุ้นผลจับใบดำใบแดงนะคะ ซึ่งถึงจะไม่ได้ทำหน้าที่ทหารเพราะว่าจับได้ใบดำ แต่ก็สามารถทำหน้าที่รับใช้ชาติอย่างอื่นแทนได้ ถามว่าตอนที่ลุ้นเนี่ยเครียดหรือเปล่า คุณมาริโอบอกก็ทำใจกลางๆ คือถ้าจับได้ก็จะไปทำหน้าที่ทหารเพื่อชาติ ถ้าจับไม่ได้ก็ยังมีหน้าที่อย่างอื่นเพื่อที่จะช่วยชาติต่อไปค่ะ นักข่าวถามนะคะ บอกวินาทีที่จับได้ใบดำรู้สึกยังไงมาริโอบอกว่าทำใจมาส่วนหนึ่งแล้วว่ามันเป็นหน้าที่ก็ต้องทำตามระบบ ถามว่าลุ้นมากหรือเปล่า เพราะว่าเหลือใบแดงอีกสี่ใบ ซึ่งตัวน้องมาริโอบอกว่าก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ผลออกมาแบบนี้ก็จะกลับไปทำงานที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อวานคุณแม่ก็ไปร่วมลุ้นผลอยู่ด้วย ก็ให้กำลังใจแนะนำน้องบอกให้ทำใจกลางๆเอาไว้
ฟังเสียงมาริโอ้ดูนะฮะ
ค่ะ
ครับก็โอโอตั้งใจมาอยู่แล้วครับว่าเออวันนี้เราต้องจับอะครับ
ตอนนี้นั่งอยู่นี่ลุ้นหรือเครียดหรือตื่นเต้นขนาดไหนยังไงคะ
คือโอก็ทำใจกลางๆครับว่าเออถ้าเราจับได้เราก็ได้ช่วยได้ได้ทำงานแบบได้เป็นทหารได้ได้ ได้ทำงานเพื่อชาติด้วยโอโอคิดว่าเออเราเรามามาตรงนี้มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำตามระบบอะครับถ้าเราโดนเราก็ต้องโดนนะถ้าเราไม่โดนเราก็ยังต้องทำงานต่อไปมีหน้าที่ต่อไป
ลุ้นมากไหมเพราะว่ามันเหลืออยู่สี่ใบเอง ตอนมาถึงโอ้
คือส่วนตัวผมเองผมมีงานที่ค้างอยู่ต้องทำอะครับถ้าพอผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ผมก็จะกลับไปทำงานตามที่ที่ผมได้ได้รับสั่งไว้ที่ผมรับงานเขาไว้ครับ
นะวันนี้ถือว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วไหมคะ
ก็ผมก็ยังทำต่อไปครับก็ยังมีหลายหลายหน้าที่ที่โอยังสามารถช่วยทำงานช่วยชาติได้ทำทำแบบส่งเสริมประเทศเราได้ครับ
ทราบไหมว่าก่อนหน้านี้มันมีการพิมพ์ทวิตเตอร์ว่าเราจับได้ใบแดงจนคนแบบตื่นเต้นกันไปทั่วประเทศ
ใครที่ผมไม่ทราบครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ มาริโอบอกก็จะเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องท่องเที่ยว ตัวเองเนี่ยกำลังโด่งดังในประเทศจีนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จึงดึงนักท่องเที่ยวจีนได้ก็รับใช้ชาติอีกแบบหนึ่ง ส่วนกองทัพเองก็ไม่ได้มาริโอไปเป็นทางการเป็นพรีเซนเตอร์แต่ความจริงขอความร่วมมือได้
ค่ะ
เพราะมาริโอก็คงยินดี
ใช่
นะฮะเนี่ยชายไทยจับสลากเลยใบดำใบแดง
ค่ะ
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับโลกออนไลน์เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีการถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์แบบเรียลไทม์ ซึ่งก็ปรากฏว่าโลกออนไลน์ กลายเป็นวันที่เรียกว่าแท็กมาริโอกันใช่ไหม
ใช่ถ้า
สิบชั่วโมงแฮชแท็กคำว่ามาริโอติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอันนี้เป็นปรากฏการณ์เหมือนกัน
ค่ะ <laughs>
นะฮะ
คือพูดถึงแต่ประเด็นนี้นะคะ ขณะที่ที่หน้า Facebook Timeline และฟีดของ Facebook รวมไปถึง Twitter ของหลายๆคนก็จะต้องเจอกับภาพนี้ค่ะ ภาพของน้องมาริโอในอิริยาบถถอดเสื้อโชว์หุ่นนะคะ แล้วก็เดินทางมาตรวจคัดเลือกเพื่อที่จะเกณฑ์ทหาร
หรือเราจะเรียกว่านายณัฐวุฒิสุวรรณรัตน์
ใช่ นี่คือชื่อจริงๆของน้องนะคะ ณัฐวุฒิสุวรรณรัตน์
ไม่ว่าจะเป็นหน้าไทม์ไลน์และฟีดของ Facebook หรือ Twitter พบกับภาพของมาริโอในอิริยาบถถอดเสื้อโชว์หุ่นขณะเดินทางมาตรวจคัดเลือก ช็อตขโมยซีนก็ถอดเสื้อเห็นหน้าอกหน้าใจเนี่ยนะครับเรียกว่ามีการกรี๊ดกันกระจายอันนี้เป็นปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์
เห็นว่าลืมความร้อนของอากาศเมื่อวานไปได้กันพักใหญ่ๆเลยนะคะ
อัพกันใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
บางคนก็เขียนว่าอย่างนี้
บอกรอหุ่นดีแมนยืดอก
มาริโอเป็นสมบัติล้ำค่ามาก
<laughs>
ลุ้นใบดำใบแดงมาริโอยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกนะ บ่ายนี้ไม่ต้องทำอะไรกินนั่งลุ้นผลมาริโอ นี่ฮะ ถ้ามาริโอติดทหารนะฉันกับลูกจะไปรอที่ท่าน้ำทุกวัน อันนี้จะโยงกับพี่มาพระโขนง
ค่ะ
ที่มาริโอพระเอกพันล้าน ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่าพี่มากเนี่ยต้องไปเป็นทหารนะ
ค่ะ
แล้ว แม่นาคก็จะต้องมารอกับลูกอยู่ที่ท่าน้ำ แล้วพี่มากกลับมาก็ไม่รู้ว่าแม่นาคเนี่ย เสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ออกออกลืมตัวไปอันนี้มีการโพสต์กันใช่ไหมน้องไบร์ท
บอกว่าเองไม่ต้องมายืนคอยข้าที่ท่าน้ำอีกแล้วนะ ใบดำจ้า
นะฮะ ขณะที่ภาพก็ถูกเอาไปตัดต่อหยิกแกมหยอกมากมายนะครับทุกผู้ชมครับตรงนี้ด้วยความเคารพ
ค่ะ
โลกอินเทอร์เน็ตก็เอาไปพูดถึง
คุณโดมแชมป์เดอะสตาร์แปดนะคะที่ไปรายงานตัวเช่นเดียวกันค่ะ
นั่นแหละ รวมถึงแน่นอนครับนำภาพสมัยที่ มาริโอเล่นกับใหม่ดาวิกาใช่ไหม
ก็พาดูคุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าไม่ต้องมายืนคอยค่าที่ท่าน้ำแล้วนะได้ใบดำจ้ารวมไปถึงบางคนขนาดยกให้ว่าวันที่เจ็ดเมษายนคือเมื่อวานนี้เป็นวันมาริโอแห่งชาติ
หรือบางคนเป็นมาริโอบาโลเตลลี่
กองหน้าลิเวอร์พูล
นี่
ชื่อพ้องกันกับหนุ่มมาริโอนะคะแต่ต่อใส่อยู่ในบรรยากาศจับใบดำใบแดงเหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับข่าวหนักๆก็มากมายเพราะฉะนั้นมีเรื่องสบายๆเป็นปรากฏการณ์ของโซเชียลเมื่อวานนี้ให้ดูกันเพราะฉะนั้นปิดท้ายกันและเดี๋ยวกันมาว่ากันข่าวสารเข้มข้นในช่วงต่อไปครู่เดียวครับ
ค่ะ